แข่งขันตอบปัญหาภาษีอากรระดับเป็นโครงการที่ให้น้องๆนักศึกษานะคะ
ประเทศ
มาแข่งขันกันในการตอบปัญหาเรื่องของภาษีอากรโดยสมาคมผู้สอบบัญชีภาษีอากรแห่งประเทศไทยนะคะ
จัด
นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะคะน้องๆนี่เลยค่ะ ก็เป็นน้องนักศึกษามหาวิทยาลัยทั้งภาครัฐและเอกชนเลยนะคะ และเมย์ก็จะมาเป็นคณะกรรมการในการตรวจข้อสอบด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ และช่วงแรกก็จะเป็นช่วงของการเปิดงานโดยท่านอาจารย์สุเทพพงษ์พิทักษ์นะคะ
อัตราภาษีแล้วก็วิธีการคำนวณภาษียึดโยง
แล้วก็นายกสมาคม TA นั่นเองค่ะ
อยู่บน ความถูกต้อง
เป็นส่วนหนึ่งในการเปิดพิธีการแข่งขัน Tax Challenge ในวันนี้
เปิดงานเสร็จแล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องๆนะคะ ที่กำลังเตรียมตัวแข่งขันค่ะ ช่วงแรกนะคะ ช่วงเช้าเนี่ยจะมีการแข่งขันข้อสอบปรนัยทั้งหมด 60 ข้อนะคะ ข้อละ 1 นาที 50 วินาทีค่ะเต้นแทนน้องๆเลยนะคะ
ตื่น
ซึ่งแต่ละทีมเนี่ยก็จะมีทั้งหมด 3 คนนะคะ นี่ค่ะ น้องบางคนก็เครียดเลยนะคะ แล้วก็นี่ลองดูตัวอย่างนะคะ ข้อสอบลองตอบกันได้ไหมเอ่ยอ่ะเดี๋ยวเราเสร็จแล้วนะคะ ครบเรียบร้อยมาฟังเฉลยกันค่ะ
ขอไข่ครับอีกแล้ว เพราะว่าจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลไม่มีหน้าที่เสียบุคคล
ก็เฉลยข้อสอบโดยท่านอาจารย์สุเทพพงษ์พิทักษ์นะคะ อาจารย์น่ารักมากค่ะ ก็เป็นอาจารย์ของเมย์ด้วยนะคะ นี่ค่ะ พอผ่านช่วงแรกไปแล้ว เราก็จะคัด 39 ทีมนะคะ เพื่อแข่งในรอบบ่ายก็คือรอบของข้อสอบอัตนัย 10 ข้อค่ะ แต่ละข้อก็ใช้เวลา 5 นาทีค่ะ ดูโจทย์นะคะ ยาวมากพอน้องๆทำข้อสอบเสร็จแต่ละข้อนะคะ
นะคะ
ทีมคณะกรรมการตรวจข้อสอบก็จะทำการตรวจทันทีเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็เป็นบรรยากาศนะคะ ที่เมย์ทำการตรวจข้อสอบให้กับน้องๆนะคะนี่เลยค่ะ ดูหน้าตานะคะ คือเคร่งเครียดมาก เพราะว่าบางทีเนี่ยคำตอบที่น้องตอบมาเนี่ยเราก็ต้องมาเช็คกับเฉลยอีกทีหนึ่งนะคะ ให้เป็นจุดๆเลยนะคะ ตรงนี้มีแต้มหมดนะคะ จะ 0.5 หรือ 1 คะแนนนะคะ ดูหน้าตาเครียดมาก เพราะว่าอยากให้น้องได้คะแนนกันทุกคนนะคะ แต่บางทีเนี่ยตอบข้อกฎหมายถ้าไม่ถูกนะคะ ไม่ได้เลยนะคะ แต่คือต้องเป๊ะเท่านั้นต้องถูกตัวเลขต้องเป๊ะนะคะ
keyword
ถึงจะได้คะแนนไปค่ะ
ตอนนี้ตรวจสอบตรวจข้อสอบเสร็จแล้วนะคะ
มี คำเล็กๆนิดนึงมันอาจจะหลอกเราหรือว่า
ครบเรียบร้อยแล้วนะคะ 10 ข้อเรามาฟังผลการแข่งขันกันค่ะ
ได้แก่ ทีม วิทยาสารแข่งทีมที่หนึ่งค่ะ
ก็ยินดีกับน้องๆทุกทีมเลยนะคะ เก่งมากๆเลยค่ะ ก็ยินดีกับทั้งนักศึกษาแล้วก็อาจารย์ด้วยนะคะ อันนี้คือแบบปลื้มปริ่มน้ำตาจะไหลเลยนะคะ ภูมิใจนะคะ ทั้งลูกศิษย์และอาจารย์นะคะน้องๆนักศึกษาที่อยากมาเข้าร่วมกิจกรรมแบบนี้นะคะ
ค่ะ
เราก็จะมีทุกปีเลยนะคะ จัดโดยสมาคมผู้สอบบัญชีภาษีอากรแห่งประเทศไทยนะคะ รอติดตามการแข่งขันปีหน้านะคะ อันนี้ก็จบไปแล้วนะคะ